สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ กับคำถามที่ว่าหน้าท้องย้วยหลังคลอดเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ยังไงสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบเนี่ยลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่ว่าถ้าเรามีปัญหาหน้าท้องย้วยเนี่ยในคนที่หลังคลอดเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนี้นะคะแอนขอทำความเข้าใจหรือว่าเกริ่นกันคร่าวๆก่อนว่า การที่เรามีปัญหาหน้าท้องย้วยหลังคลอดนะคะ กับคนที่มีปัญหาหน้าท้องในคนปกติที่ไม่เคยผ่านการตั้งครรภ์เนี่ยมันมีความยากแล้วก็ความแตกต่างกันแน่นอนค่ะ เหตุผลเพราะว่าผู้หญิงคนไหนที่เคยผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วเนี่ยจะมีภาวะกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกค่ะจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นการที่หน้าท้องของเราค่ะ มันถูกย้ายมากกว่าปกติ มันก็เลยส่งผลหน้าท้องของเรามันไม่กระชับ แล้วก็ไม่ firm เหมือนเดิมสำหรับส่วนตัวของแอนนะคะ ในฐานะที่แอนเป็นคุณแม่ลูก2เนี่ยบอกได้เลยนะคะ ว่าแอนมีปัญหากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกเหมือนกันนะคะ จากการที่เรา ตั้งครรภ์มา2ครั้งนี่แหละ แต่ครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่พอครั้งที่2นะคะ ขนาดคลอดลูกมาได้ปีกว่าเนาะ กล้ามเนื้อหน้าท้องมันแยกเสร็จปุ๊บนะคะ การที่มันแยกมันทำให้กล้ามเนื้อของเรามันไม่กระชับแล้วก็ไม่ firm เหมือนเดิม แยกจนถึงว่าเราสามารถที่จะเอากำปั้นเนี่ยแนวขวางแบบนี้ยัดลงไปได้เลย แต่หลังจากที่เราได้รู้แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะทำให้1ปีที่เราได้ดูแลตัวเองกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะ มันกระชับแล้วก็มันชิดกันมากขึ้น จนตอนนี้นะคะ ขนาดนิ้วเดียวยังไม่สามารถแหย่เข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของแอนที่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟัง อันดับแรกนะคะที่เราควรจะทำนะคะในการแก้ปัญหาในส่วนนี้นั่นก็คือการที่เราทานโปรตีนให้พอแล้วก็ให้ถึง แล้วก็เป็นระยะเวลาที่เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอด้วยค่ะ เหตุผลเพราะว่าการที่เราทานโปรตีนให้พอให้ถึงนะคะ มันจะไปช่วยทำให้การฟื้นฟูกล้ามเนื้อของเราอะค่ะ ในส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราอะมันเป็นไปได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้มันกระชับได้เร็วขึ้นเนื้อนะคะ ประกอบไปด้วยโปรตีนถึง 50% ดังนั้นถ้าเราทานโปรตีนไม่พอค่ะ มันก็จะทำให้การฟื้นฟูกล้ามเนื้อน่ะเป็นไปได้ช้าและที่สำคัญ การที่เราทานโปรตีนให้พอแล้วก็ให้ถึงนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็มีแรง สามารถทำกิจวัตรประจำวันหรือดูแลเบบีของเราเนี่ยค่ะ ได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น จนไปถึงการออกกำลังกายเนี่ยค่ะ คือเราก็จะทำได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราสดชื่นกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็อย่างที่2ที่เราควรจะทำนะคะ นั่นก็คือการที่เราให้นมลูกค่ะ การให้นมลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้แบบเต้าล้วน หรือว่าจะเป็นการปั๊มนมล้วนมีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ การที่เราปั๊มนมนะคะ มันก็คือเปรียบเสมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะทุกคน เพราะการที่เราให้นมลูกเนี่ยค่ะ ใน1วันนะคะ เทียบเท่ากับการเผาผลาญพลังงานไปถึง 500-700 แคลอรี่ หรือถ้าเทียบง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับการที่เราวิ่งจ็อกกิ้งต่อเนื่องนะคะ เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมง ดังนั้นสำหรับใครนะคะที่ให้นมลูกอยู่แอนถือว่าคุณมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นโดยซ้ำไป โดยที่แบบว่าไม่ต้องออกกำลังกาย คุณก็สามารถที่จะเผาผลาญพลังงานเทียบเท่ากับคนที่ออกกำลังกายได้เลยเห็นปะ ดังนั้นการให้นมลูกนะคะที่เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ มันก็ทำให้เราลดไขมันได้ค่อนข้างรวดเร็ว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่ให้นมลูก แล้วไม่ success ในเรื่องของการลดไขมันหรือว่าลดรูปร่างเนี่ยเหตุผลเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่เราให้นมลูกอยู่อะค่ะ เราจะรู้สึกว่าหิวหรือว่าโหยหวานหนักมากกว่าเดิมมาก ดังนั้นแอนถึงบอกว่าการทานโปรตีนให้พอให้ถึงมีความสำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเราทานพอแล้วก็ถึงนะคะ มันจะทำให้ความหิวหรือว่าความโหยอยากหวานเนี่ยมันลดลงไปได้เกินครึ่งแน่นอน แล้วก็สิ่งที่ 3 ค่ะที่เราควรจะทำนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ คนคือคงจะมีข้อสงสัยว่าหลังคลอดแล้วคือออกกำลังกายได้ตอนไหนนะคะแล้วก็ออกกำลังกายท่าไหนที่จะช่วยทำให้กระชับเรื่องหน้าท้องได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคำถามที่ว่าเราจะเริ่มออกกำลังกายได้ตอนไหนนะคะ ถ้าหลังคลอดแอนมองว่าหลังจากที่เราคลอดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลอดธรรมชาติหรือว่าผ่าคลอดอะค่ะ หลังจากที่เราคลอดไปแล้วอะคุณหมอเขาจะนัด หลังคลอดเนาะประมาณ 1 เดือนค่ะ เพื่อไปประเมินแผลฝีเย็บหรือว่าแผลผ่าตัดของเรา ให้ถามคุณหมอได้เลยว่าแผลของเราเป็นยังไงบ้างดีไหม แล้วเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้ตอนไหน คือคุณหมอเป็นคนที่เห็นแผลเราและสามารถประเมินสมรรถนะหรือการฟื้นฟูของร่างกายของเราอะค่ะได้ดีที่สุด ดังนั้นถามคุณหมอได้เลย จะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วก็จะได้เกิดความสบายใจของตัวเราด้วยเนาะสำหรับท่าออกกำลังกายนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระชับหน้าท้องเนี่ยก็คือท่านี้เลยค่ะ แอนทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ สามารถทำตามได้เลยทำเท่าที่เราจะทำไหวค่อยๆ ปรับ แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ที่แอนจะมาตอบคำถามในคลิปนี้นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างของโบต้าพีนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็กระชับหน้าท้องให้มาเร็วนะคะ มีอยู่ 2 ตัวหลักๆด้วยกันค่ะ นั่นก็คือตัวโบต้าพีนะคะ เพราะว่าโบต้าพีเป็นโปรตีนล้วนเนาะอย่างที่เราพูดเกริ่นไปก่อนเลยคือกล้ามเนื้อนะคะ ประกอบไปด้วยโปรตีนถึง 50% ดังนั้นการทานโปรตีนโบต้าพีเข้าไปก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราอะค่ะฟื้นตัวได้เร็วมากๆ แล้วก็ตัวที่2นะคะ นั่นก็คือตัวโบต้าพีพลัสค่ะ โบต้าพีพลัสเนี่ยเขาก็คือโปรตีนเนาะส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยค่ะอีกส่วนหนึ่งซึ่งในพัดนะคะจะจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะมี B รวมโดยเฉพาะ B12 ค่ะ B12 นะคะมีความสำคัญกับหญิงหลังคลอดมากๆค่ะ เหตุผลเพราะว่าในหญิงหลังคลอดนะคะ จะมีปัจจัยเสี่ยงในภาวะซีดหลังคลอดได้ค่อนข้างมากค่ะ ทั้งจากหลังคลอดเองนะคะ ที่มีการเสียเลือด ไม่ว่าจะเป็นคลอดเองหรือคลอดธรรมชาติ แล้วก็การที่ให้นมลูกเนี่ยมันก็มีการสูญเสียอีกรอบหนึ่งนะคะ ดังนั้นในผู้หญิงหลังคลอดค่ะก็จะมีภาวะซีดหลังคลอดได้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการที่เราทานพัดเข้าไปนะคะ นอกจากจะช่วยทางด้านเรื่องรูปร่างการเผาผลาญให้เยอะขึ้นแล้ว ในเจ้าตัวพัดเขาก็จะมี B12 ที่ไปลดการเกิดปัจจัยเสี่ยงในภาวะซีดหลังคลอดได้นะคะสำหรับแอนนะคะแอนขอเป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะที่เป็นคุณแม่หลังคลอดเป็นคุณแม่ลูก2โบต้าพีนะคะไม่ได้ช่วยแค่เรื่องรูปร่างของเราแน่นอนค่ะแต่โบต้าพีนะคะคือตัวช่วยที่ทำให้เราได้ทำบทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่ได้อย่างสมบูรณ์สำหรับคลิปนี้ของแอนนะคะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครที่หาคำตอบนี้อยู่พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะจะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นแต่ว่าถ้าใครยังสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้านะคะก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะโดยแอนจะทิ้งไว้ทั้งหมด4ช่องทางด้วยกันนะคะนั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE หรือว่าเบอร์โทร 0807313949 นะคะแล้วก็ช่องทางที่4ที่แอนเพิ่มเข้ามานะคะนั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราสามารถไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆนะคะหรือแม้กระทั่งการดูโปรโมชั่นและการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็ผ่านหน้าเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ